ไม่ต้องไปทำให้มันเครียดไม่ต้องไปทำให้มันยุ่งยาก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธพยายามดึงจิตให้รู้อยู่ภายในกายอย่างนี้ ถ้ามันเผลอแวบออกไปข้างนอกรู้ตัวก็ดึงกลับมาเข้ามาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ คนที่ยังไม่เคยทำก็ดีหรือคนที่ ทำยังไม่ได้ก็ดี ก็ทำอยู่อย่างนี้แหละ บุญก็จะเกิดแก่เรา โดยที่เราไม่รู้ตัว บุญมันเกิดได้ยังไง ก็เพราะว่าเราพยายามละบาป พยายามละอกุศลอยู่ ตาม ที่พระพุทธเจ้าสอนว่าให้เราทำจิตให้เป็นกุศลอยู่เสมอ กุศลสูปสัมปทา การทำจิตให้เป็นกุศลอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นแหละขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธเรารู้อยู่อย่างเนี้ย จิตเรา ไม่เป็นอกุศล คือจิตเราไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่มีโมหะนั่นเอง ลองสังเกตดูสิ สังเกตดูใจของเราว่าเวลาที่เราหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ใจเราไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดเรื่องโลภะ ไม่ได้คิดเรื่องโทสะ แล้วก็ไม่หลงอยู่อย่างนั้น นะคือไม่หลงวนอยู่กับโลภะโทสะโลภะโทสะวนอยู่อย่างนี้เดี๋ยวโลภะเดี๋ยวโทสะ การที่จิตของเรา ไม่ตกอยู่ในวังวนของโลภะโทสะอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นจิตที่มีกุศล นะ เราพยายามละบาปบำเพ็ญบุญขอเรียก นะและจิตที่ไม่มีอกุศลอย่างนี้แหละ เป็นรากเหง้าของบุญ เพราะเราจะไม่ทำบาป แต่ถ้ามันมี อกุศลอยู่เช่นโลภะ โทสะหรือราคะอะไรพวกนี้ ถ้ามีอยู่ในใจแล้วมันก็เป็นต้นเหตุทำให้เราทำบาป คือถ้ามันมีเชื้อมีควันอยู่ไฟมันก็มีโอกาสจะลุกได้ถ้า มีเชื้อเข้าไป ไฟมันยังเป็นควันอยู่ แล้วไฟมันยังร้อนอยู่ ถ้ามีเชื้อแหย่เข้าไปมันก็ลุกขึ้น เปลวไฟก็ลุกขึ้น ฉันใดก็ฉันนั้นแหละ เพราะนั้นถ้ามันไม่มีโลภะโทสะ โมหะเป็นเหยื่ออยู่ข้างใน ในใจเราความโลภ ความโกรธความหลง ก็ไม่เป็นเหตุให้เราทำบาป ก็เรียกว่าเราพยายามละบาปบำเพ็ญบุญอยู่ ตลอดเวลาที่เรารู้ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จนกระทั่ง ผู้ที่ได้สมาธิ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ อันนั้นคำภาวนาจะไม่มี ไม่ต้องใช้คำภาวนาช่วยก็ผู้ที่ได้สมาธิก็จะรู้ลมเข้ารู้ลมออก จิตที่รู้ลมเข้ารู้ลมออกอย่างนั้นแหละก็ไม่มีอกุศล ไม่มีอกุศลรู้ได้ยังไงสำหรับผู้ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกรู้อยู่กับลมเรียกว่าได้สมาธิได้ฌาน เราก็จะรู้ได้โดยจิตของเราเป็นสุข พอรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกไม่สายไปทางไหนจิตของเราเป็นสุข เป็นเครื่องยืนยันจิตเป็นสุขเพราะไม่มีเหตุแห่งทุกข์ ไม่มีเหตุแห่งทุกข์ในใจจิตของเราจึงเป็นสุข แล้วอะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์ สมุทัยพุทธเจ้าตรัสว่าสมุทัยเป็นเหตุแห่งทุกข์ สมุทัยมีอะไรบ้าง กามฉันทะ เนี่ยไม่ใช่กาม เดี๋ยวว่ากามตัณหา นั่นคือเหตุแห่งทุกข์ กามตัณหา ความโลภความอยาก ทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเราโลภหรือเราอยากขึ้นมาจิตเราก็จะร้อน ตอนนี้ผู้ที่ได้สมาธิจิตเราเย็น จิตเราเย็นและเป็นสุขเพราะไม่มีกามตัณหา ไม่มีความโลภไม่มีความอยากอยู่ในใจ ผู้ที่ได้สมาธิดูจิตของตัวเองสิ จะได้รู้ว่าโอ้จริงนะตอนนี้จิตเราเย็นตอนนี้จิตเราสบายจิตเราไม่รุ่มร้อน จิตเราไม่เป็นทุกข์ ก็เพราะไม่มีกามตัณหา คือความโลภก็ดีราคะก็ดีหรือความทะยานอยากทั้งหลายทั้งปวง จิตเรานิ่งเฉยหรือรู้อยู่กับลมหายใจเข้ารู้อยู่กับลมหายใจออกเย็นสบาย นะ และถ้าหากว่ามันมีกามตัณหาแล้วเนี่ยความอยากนั้น เขาเป็นเหตุให้เราเนี่ย ไป แสวงหาหรือกระทำตามความต้องการหรือความอยากได้หรือความโลภนั่นแหละ ทำดีมั่งทำชั่วบ้าง ทำดี ผลเป็นยังไง ให้มีความสุข คือทำดีนี่สุขกายสุขใจทำแล้วไม่เดือดร้อนเนื้อร้อนกายร้อนใจ เราก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นก็ไม่เดือดร้อน และผลเป็นไง ก็เป็นเหตุให้เราเนี่ย ได้ไปเกิดในที่ดีเมื่อเราละจากกายนี้ไปแล้ว เราก็ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ถ้าเรา ทำมีตัณหาแล้วไป ทำบาปคือทำผิดศีลทำชั่ว ก็เป็นเหตุให้เราได้ไปเกิดในภพภูมิ ที่ไม่ดีที่เป็นทุกข์ เมื่อพูดอย่างนี้ก็ยังจะเพื่อจะชี้ให้เห็นว่ากามตัณหาเป็นเหตุให้เกิดภวตัณหา ภวะคือภพคือที่เกิดหรือแดนเกิดนั่นแหละ นะเช่น เทวภพ พรหมภพหรือมนุษย์ภพเนี่ยหรือนรกภพอะไรก็แล้วแต่ ภพก็แปลว่าที่เกิด เพราะฉะนั้นกามตัณหาจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดภวตัณหา และภวตัณหาในการที่มีภพมีแดนเกิดทั้งหลายทั้งปวง ในสมัยก่อนนั้นท่าน อุทกดาบสอาราลดาบส พราหมณ์ ที่พระพุทธเจ้าไปดูว่าเขาทำยังไงเพื่อละทุกข์ เขาก็เข้าถึงอรูปฌานเพื่อไม่เอาภพ ไม่เอาร่างกายไม่เอาโลกนี้ไม่เอาภพไหนทั้งนั้น ซึ่งมีอยู่ตอนนั้นที่เขาจะภาวนาว่า โลกนี้เป็นทุกข์หนอ โลกทั้งหลายไม่เที่ยงหนอโลกทั้งหลายเป็นทุกข์หนอ เพราะฉะนั้น ในที่สุดก็จะเห็นว่าการเวียนว่ายตายเกิดตามภพภูมิต่างๆเป็นทุกข์คือไม่เอา พวกนี้ก็ไปเกิดในอรูปภพ เพราะนั้นกามตัณหาความโลภความอยากเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดภวตัณหา ภวตัณหาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มีวิภวตัณหา ซึ่งอันนี้แหละ เป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งมวล เพราะอะไรพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าชาติทุกขาตราบใดได้มีการเกิดตราบนั้นก็มีความทุกข์ ไม่ว่าจะเกิดที่ไหน จะภพไหนก็ตามภูมิไหนก็ตามแม้แต่เทวภพ พรหมภพก็ดีมนุษย์ภพก็ดี เกิดแล้ว ก็มีแต่ความทุกข์ถ้าไปเกิดนรกนี่ อันนั้นทันทีทันใดเกิดปุ๊บเจอทุกข์ทันที เพราะนั้นการเกิดจึงเป็นเหตุบ่อเกิดเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ เรียกว่าชาติทุกขาการเกิดเป็นทุกข์ ถ้ามาเกิดในโลกมนุษย์นี่ก็เพราะอะไรจะต้องมาเจอชราปิทุกขาความแก่ ความเสื่อม ของสังขาร ซึ่งเป็นทุกข์แก่เรา อย่างยิ่ง เราไม่ปรารถนาความแก่ความเสื่อม ของสังขาร แต่เราก็ต้องเจอ นี่ก็ทุกข์ด่านแรกที่เราจะเจอ แล้วต่อไปก็ความเจ็บไข้ได้ป่วย นี่ก็คือด่านสองที่เราจะเจอ และต่อไปก็คือความตาย มรณะปิทุกขัง นี่ก็คือด่านสุดท้าย ของโลกนี้ที่เราจะเจอ นี่แหละ นอกจากนั้นยังมีโสกะปริเทวะการร้องห่มร้องไห้พิไรรำพันทุกขะไม่สบายกายโทมนัสสะความไม่สบายใจทั้งหลายทั้งปวง ก็ล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ นั้นการเกิดจึงเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ นี่เราดูจิตของเรา จากผู้ที่ทรงฌานได้จะที่บอกแล้วว่าเราจะรู้สึกว่าเราเป็นสุข จิตเราเย็นจิตเราไม่วุ่นวายจิตเราไม่รุ่มร้อน ก็เพราะเราไม่มีสมุทัยนั่นเอง ไม่มีเหตุแห่งทุกข์ อย่างนี้แหละ คือตัวบุญ บุญคือความสุข อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี หรือแม้แต่ในมงคล มงคลที่พระเจ้าตรัสไว้ ที่บอกว่า สมนาทัศนังเอตมังกลมุตตมัง การเห็นผู้สงบ เป็นมงคลของชีวิต อะไรบ้าง เช่นเห็นพระพุทธเจ้า เห็นพระ นั่นคือเห็นภายนอก เห็นผู้สงบเป็นมงคลของชีวิต คิดดูกันถ้าเราเห็นพระเราเห็นโจรใจเราจะเต้นไม่เหมือนกัน เห็นพระนี่ใจเราเย็นเต้นสบาย แต่ถ้าเห็นโจรนี่ใจเราจะเต้นแรง ทุกข์วิตกกังวลเกิดขึ้น นั่นการเห็นผู้ที่สงบคือเห็นพระ ผู้ละบาป จึงเป็นมงคลชีวิต นั่นการเห็นภายนอก แต่การเห็นภายในคือเห็นความสงบของจิตของเรา ที่ละสมุทัยได้ด้วยอำนาจของสมาธิ เนี่ยเป็นมงคลของชีวิต ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนใดก็ตาม ที่สามารถทำจิตของตนให้สงบเป็นสมาธิได้ แม้ชั่วขณะ ก็เรียกว่าจะได้ที่พึ่ง อันยิ่งใหญ่ซึ่งคนทั้งหลายหาไม่ได้ จะได้ที่พึ่งอันประเสริฐที่คนทั้งหลาย หาไม่ได้ เราลองคิดดูที่ว่าจริงไหม ที่พระเจ้าตรัสว่า บุคคลใดก็ตาม ที่สามารถ ระวังจิตหรือรักษาจิตของเรา ให้สงบได้แม้ชั่วขณะ เรียกว่าเราก็จะได้ที่พึ่งอันประเสริฐที่คนทั้งหลายหาได้ยาก จริงหรือไม่จริงนี่ข้างในนี่ว่างเข้ามาได้ เข้ามาข้างในก็ได้ เอาอาสนะนี่ข้างหน้าตอนนี้ก็ยังว่างกันเยอะอาสนะเดี๋ยวก็เดินเข้ามา เป็นเครื่องยืนยัน ว่าจิตที่สงบนี่แหละ ได้ที่พึ่งอันประเสริฐเพราะอะไร พระเจ้าก็ยังเคยบอกพระอานนท์ ว่าพระ ที่รักษาศีลมา100 ปี บริบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่องศีลบริสุทธิ์100 ปี ยังได้บุญน้อยกว่าโยม ที่ทำสมาธิให้จิตสงบได้เพียงแวบเดียว โยมทำสมาธิหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จนทรงสมาธิได้สงบนิ่งแวบเดียวก็ตาม ที่หลายคนบอกมันสงบไม่นานเข้าไปนิ่งแป๊บเดี๋ยวมันก็ถอนแล้ว นั่นน่ะแป๊บเดียวขนาดนั้นน่ะ ได้บุญมากกว่าพระที่ถือศีลมา บริสุทธิ์ผุดผ่อง100 ปี พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นพระอานนท์ก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า พระเจ้าบอกดูอานิสงส์อานิสงส์แปลว่าผลลัพธ์ ดูอานิสงส์มันสิอานนท์ ศีลสีเลสุคติงยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะฉะนั้นจะถือศีลเป็น100 ปีพันปี บริสุทธิ์แค่ไหนก็ตาม ท่านก็ได้รับผลเพียงไปสู่เทวโลกหรือสวรรค์เท่านั้นเอง แต่สมาธิที่ทรงฌานแวบ หนึ่งให้จิตเป็นสุขมาก ที่จะลงทางเป็นสงบจะบอกที่บอกว่าสุขอื่นใดยิ่งความสงบไม่มีหนึ่งเจ้าตัวมีสุขมาก ในปัจจุบัน สองเมื่อละสังขารนี้ไป อำนาจของจิตที่สงบหรือฌานหรือสมาธิแวบเดียว ทำให้ท่านไปเสวยสุขในพรหมโลก ซึ่งสูงกว่าเทวโลก นี่พระพุทธเจ้าตรัสรับรองไว้อย่างนี้ เพราะนั้นเวลาที่เรานั่ง เราสมาทานศีลแล้วเราก็นั่งสมาธิ ไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะก็ย้ำอีกครั้ง ให้จิตนี้อยู่ในกาย ตัดโลกภายนอกไปทั้งหมดมีโลกส่วนตัวคือสังขารโลก ขณะนี้ เราไม่มีอะไรในโลกใบนี้เราไม่มีโลกไหนทั้งสิ้นแม้แต่สังขารโลกคือร่างกายนี้ อุปมาเหมือนโลกใบหนึ่ง ทำไมถึงว่าอย่างนั้นก็เพราะร่างกายนี้ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ โดยสมมุติ แต่ก็มีอยู่จริงส่วนที่แข็งก็เป็นธาตุดิน ธาตุน้ำเราก็รู้แล้วน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำดีน้ำเสลดน้ำลายน้ำมูดน้ำคูถน้ำเหงื่อแล้วก็แล้วแต่น้ำไขข้อ เราก็ รู้อยู่แล้ว ว่าธาตุน้ำก็มีอยู่ในกายนี้จริง ธาตุลม ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเลย ธาตุไฟคือความร้อนความอุ่นความร้อนอยู่ในกายนี้ก็มีอยู่จริง เพราะนั้นร่างกายนี้จึงอุปมาเหมือนโลก เรียกสังขารโลกเป็นที่อาศัยของจิตวิญญาณ ขณะที่แผ่นดินที่เราเดินไปเดินมานั่นโลกนั้นก็ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ แต่เป็นที่อยู่เป็นที่อาศัยของสัตว์ทั้งหลาย เพราะนั้นแหละเราจึงไม่มีโลกอื่น เมื่อเรานั่งลงมาแล้วเนี่ยไม่มีโลกอื่นที่จะมาทำให้เรากังวลแม้แต่โลกสังขารก็ไม่มี ไม่ได้ไปยึดเราก็อยู่กับลมหายใจเข้าอยู่กับลมหายใจออก แต่ยิ่งจิตสงบลงไปได้ ก็สงบนิ่ง นั่นแหละ ทำตัวเองมีความสุขและเมื่อละโลกนี้ไป ถึงไม่ได้อะไรก็ยังไปสู่พรหมโลก ซึ่งมีอายุยืนยาวกว่าโลกมนุษย์หรือยิ่งกว่าสวรรค์ นะซึ่งไปอยู่นี่ไม่รู้ว่าจะหมดเมื่อไหร่ พรหมบางองค์ท่านยังเข้าใจว่า พรหมโลกเนี่ยคือนิพพาน อย่างนิพพานพรหม เพราะมาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็จำไม่ได้แล้ว แต่จะหมดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เลยเข้าใจว่าที่พรหมโลกนี่แหละนิรันดร เข้าใจว่าเป็นนิพพานคือนิพพานนั้นอยู่แล้วนิรันดร ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีทุกข์เข้ามาเจือปน